เมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาสี่นาฬิกา
อ๋อครับ ครับผม
ณ วัดบึงหม่อง ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ
สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์มาอีกแล้วครับวันนี้
สิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี
อันนี้ก็
ครองสมณเพศบำเพ็ญสมณศักดิ์
สามโมงกว่าๆแล้วครับยังไม่ได้ลงของครับ
ห้าสิบแปด พรรษา
<laughs> ไม่มีที่ลงครับ เดี๋ยวรอเคลียร์รถออกครับ
น้อมบูชาสักการะ
งานพระราชทานเพลิงศพที่วัดบ้านบึงหมอกครับวันนี้
หลวงปู่ พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีเป็นศรีสถาน
ชายันสว่าง ติดถนนเลยครับ
วัดบึงหม่องแห่งนี้มีตำนาน
ไฟเหลืองแน่นอนครับวันนี้
เพราะหลวงปู่ผู้สร้างงานปู่
ตอนนี้กำลังรอเคลียร์รถครับ
คือพระครูวิโรจน์สารกิจ
ถึงจะได้ลงของกันแล้ว
หลวงปู่เมตตาจิตสมสนั่น
น่าจะลงได้ ไม่ใหญ่ครับสถานที่วันนี้คับแคบครับ
ชาวราศีศรีสะเกษบอกศรัทธา
ครับ เย็นๆมาลงกัน
ด้วยเมตตาบารมีให้มีทอง
ครับ
ทำให้ก่อ
ลงของแล้วครับ อันนี้ก็ตั้งโครงอยู่ครับ วันนี้ลงจอแปดเมตรครับ สถานที่ก็เต็มพอดี นะครับ นะครับ ตั้งช้าครับวันนี้ พิธีจะเสร็จก็ สี่โมงกว่าแล้วครับได้ตั้งของ ตู้ใหม่ครับวันนี้ ตู้ใหม่สี่ใบครับ นะครับ เอาเสียงกลางก่อนที่ละลูกพี่ เสียงกลางก่อน
กลางมาออกได้วะ
อ้วนไว้ซอยเขาทึ่งรถเร็ว นะครับ ใหม่ข้างละสองใบครับ แปดใบวันนี้
สามตัว
เย็นๆมาฟังเสียงกันครับ
ใช้ใช้สี่ นี่สาม
ลำบ่ค่อยได้ออกงาน
ต้องออกทุกมือ ปากกาลงทางนี่
ตอนนี้โครงก็เสร็จแล้วครับ โครงแปดเมตรครับ อันนี้ก็ตามสถานที่ครับ น่าจะโดนไฟเหลืองครับวันนี้ ไฟเหลือง ถนนครับ เต็มๆแน่นอนครับ ไฟเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วตั้งโครง เดี๋ยวลงตู้ช่วยกันครับ วันนี้มากันสี่คน มาสี่คนครับ นะครับ ตอนนี้ก็ลงตู้อยู่พนักงานก็ งงๆอยู่ครับ <laughs> ว่าจะตั้งยังไงตู้ ครับ เย็นๆฟังเสียงกันครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งครับ วันนี้ได้ลงของค่ำนิดนึง ตั้งไปยังไม่เสร็จนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้ใหม่กัน ผสมผสานกับตู้เก่า นะครับ เป็นยังไง ก็จะประมาณนี้นะครับ จอแปดเมตร อันนี้ก็เจอไฟเหลืองครับ เหลืองแน่นอน นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวรอ test เสียงครับ รอ test เสียง test ระบบ
กะจังพา
อีกนิดนึง
เขามายาม หักแพงคือเก่าบ่ว่าฐานะใดอายก็คืออายเต็มใจเสมอ มา เป็นเกียรติหลายที่อายได้พบกัน เป็นเกียรติครั้งที่เคยหักกันสุดหัวใจ ถึงเงินบ่อาจพาเจ้าไปฮอดจุดหมายสิบ่ได้ชาติไว้วันเคยหักน้องลาคันแม่นตายก็ตาลับแล้ว คนผู้หายอยู่แต่ให้อยู่แต่นา เลย ขอบคุณครับ ถามใจอีกที ผู้เมื่อกันยังเจ็บอยู่ ลังเลใจบ่กล้า
เออ
เฮ้ยเลี้ยง นี่แค่ซ้อม จริงจังอะไรนักหนาวะ
เออ แล้วตากูก็ไม่ดีชิบหายเดี๋ยวกับพี่พัก
ก็ลุงบอกให้ฉันเต็มที่อะ
มึงก็เต็มที่เกินไป แม่งแทงพวกกูเป็นกบเลย